เจอแล้วครับ เจออีกแล้ว เจอสินค้าที่ขายดีบน eBay อีกแล้วนะครับ เป็นตัวไหน ไป เดี๋ยวพาไปดูตอนนี้เลย อันนี้ก็คือผงกระชายดำนะทุกคน เห็นไหม นะครับ ก็มีพี่น้องถามมาว่าผงกระชายดำเนี่ยยังขายได้อยู่ไหม ก็ให้ดูนะครับ เขาเพิ่งขายไปเมื่อวันที่เท่าไหร่เนี่ย นะครับ วันที่ 5 ที่ผ่านมานี่เองนะ เขาขายอยู่ที่ 500 กรัมนะครับ อยู่ที่ 1,600 นะครับ อ่ะมาดูต้นทุนบ้านเราฮะ ที่บ้านเรานี่มีขายเหมือนกันนะ อยู่ในแอปออนไลน์บ้านเรานะครับ ก็เท่าไหร่ฮะ270 บาท เท่าไหร่ครับ 500 กรัมเท่ากัน เห็นไหมครับโหจาก 1,600 นะต้นทุนแค่ 270 บาท แบบนี้กำไรเหลือๆใช่ไหมครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านไหนที่อยากขายสินค้าแล้วแบบได้กำไรสูงๆแบบนี้ รีบทักมาด่วนเลยครับ